เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮากะสิไปที่จับคู่เด่น 2 ตัวล่างเนาะนะครับผมสำหรับใน 2 ตัวล่างนะครับ ที่เฮาจับให้เพื่อนไปในคลิปที่ผ่านมาก็คือวิ่งตัวเดียวนะครับแล้วก็เอาไปเทียบจับคู่เด่นกับสูตรหลักสูตรเต็มชุดเต็มของเฮาเนาะนะครับใน คลิปที่ผ่านมานะครับก็คือเป็นชุดนี้นะครับ เป็นชุดนี้เนาะนะครับที่เฮาจับไปก็คือนะครับวิ่งตัวเดียวได้เลข9นะครับวิ่งตัวเดียวได้เลข9เนาะนะครับวิ่งตัวเดียวได้เลข9จะออกมาแล้วเลข9มีอยู่ทั้งหมด8คู่9คู่นะครับมีทั้งหมด9คู่นี่9คู่นะครับ9คู่นะครับ แล้ววันที่นี้นะครับเนาะสำหรับในเลขชุดนี้นะครับ เฮาก็เอาตัวนี้มาเทียบเนาะก็คือเลขเด่น5ตัวนี่นะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปจับตัวเด่นนะครับว่าในเลข9คู่นี่ครับจะเด่นไปที่คู่ไหนนะครับจะเด่นไปที่คู่ไหนเนาะนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเด่นก่อนเนาะก่อนเฮาสิมาจับแต้มนะครับ จับตัวเด่นก่อนนะครับจับตัวเด่นก่อนนะครับ ในเลขทั้งหมดนี้นะครับ ในตัวนี้นะครับ วิ่ง9ตัวเดียวเดี๋ยวเราจะมาจับคู่เด่นนะครับ ในเลขวิ่งตัวเดียวนะครับที่เราได้จับให้เพื่อนๆไปนะครับ ก็คือตัวนี้เนาะนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวก็คือตัวนี้ สูตรนี้เนาะ สูตรนี้นะครับมันเป็นเลขนะครับตัวเดียวแล้วก็มันก็เลขเพิ่งสีเดินนะครับเพิ่งจะเดินเพิ่งจะมาเนาะ นะครับ ที่หางวดนี้กำลังดีนะครับกำลังดีกำลังเดินนะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะว่าเลขมันเพิ่งมาเนาะมันยังบ่หลายงวดนั่นเองได้เก้านะครับงวดนี้ได้เก้าเนาะที่เรานำเสนอให้ไปก่อนหน้านี้ได้เก้านะครับ วิ่งล่างตัวเดียวได้เก้าถ้าได้เก้านะครับเนาะก็จะนะครับ ในสูตรที่เราใส่ทุกงวดนะครับ เราใส่มาหลายงวดแล้วนะครับ50งวดก็คือเลข5ตัวนี้ เลข5ตัวนี้นะครับ เลข5ตัวนี้นะครับเนาะมาทุกงวดนี่นะครับเนาะ50งวดนะครับ มันเดินแบบนี้นะครับในสูตรนี้เดินแบบนี้ มาทุกงวดนะครับเนาะมาแบบนี้นะครับ50งวดเนาะในสูตรนี้ นะครับมีเลขอยู่5ตัวนี้นะครับ เดินแบบนี้นะครับ มาทุกงวดนะครับมาทุกงวด5ตัวนี้มาทุกงวด แล้วก็มาในงวดล่าสุดนี่นะงวดล่าสุดนี่12569เลข2มาหลักหน่วย งวดนี้เนี่ยครับ23670 23670นะตัวที่เขาเทียบนะ23670นะครับถ้าเป็น23670 2นะครับ3 6 7 0ก็บ่มีเก้านะครับ มันบ่มีเก้านะครับถ้ามันบ่มีเก้าก็จับคู่กับเก้านะ จับคู่กับเก้า คันจับคู่กับเก้ามันจะได้ 10 คู่นะ มันจะได้ 10 คู่นะครับ ตัวนี้ 92 29 93 39 96 69 97 79 90 09 นะครับ ได้ 10 คู่นะครับ แล้วบาดที่นี่นะครับ ในเลขห้าตัวนี้นะครับ ในเลขห้าตัวนี้เฮาก็หา พยายามสิหาตัวสูตรที่มาเทียบเอาตัวเด่นนะครับ เฮาก็เลยนะครับเนาะ ใส่สูตรที่สองนะครับ ห้าตัวคือกันนะ สูตรที่สอง เอามาเทียบนะครับ เอามาเทียบในห้าตัวนี้นะ เฮาใส่สูตรที่สองนะครับ ก็คือนี่ครับ สถิติการเทียบชนนะครับ สถิติการเทียบชน นี่สูตรที่หนึ่ง สูตรที่เฮาใส่ประจำคือสูตรนี้เนาะนะครับ นี่คือสูตรที่หนึ่ง อันนี้สูตรที่สอง ตัวนี้เฮาเอามาเทียบนะครับ เอามาเทียบกับสูตรนี้ เลขเทียบกันมาเนี่ยมันจะชนกันมาสองตัว สามตัว สี่ตัว สองตัว สามตัวนี่ แต่ว่าชนกันมาแล้วนี่ มาตัวเดียวนะครับ ชนกันมา 269 มา 6 ตัวเดียวเนี่ย มา 6 ตัวเดียว ชนกันมา 2367 มา 2 ตัวเดียวนะครับ ชนกัน 7 กับ 1 มา 1 ตัวเดียวนะครับ ชนกัน 4 กับ 8 มา 8 ตัวเดียว เห็นแบบนี้เนาะนะครับ สูตรนี้ก็มาทุกงวดคือกันนะ มาทุกงวดคือกันสูตรนี้นะครับ 60 ก็มี 6 6 มา 6 นะครับ อันนี้ก็มา 2 มา 2 นะครับ มา 1 นะครับ ตัวนี้ก็มา 8 มา 8 ตัวนี้มา 1 นะครับ สูตรที่สอง แล้วก็มา 6 ตัวนี้มา 6 นะครับ แล้วก็มา 2 นะ มา 2 นะครับ แล้วก็มาที่เลข 9 มา 9 นะ แล้วก็มา 3 แล้วก็มา 5 แล้วก็มา 0 นะครับ แล้วก็มา 2 นะครับ แล้วก็มา 8 นะครับ แล้วก็มา 1 1 มา 2 มา 1 นะครับ แล้วก็มา 3 แล้วก็มา 5 นะครับ วันนี้ก็มา 0 นะ มา 0 มา 5 นะครับ มา 2 มา 2 นะ เนี่ยงวดนี้เทียบชนกันมาแล้วได้ 370 370 ได้สามตัวนะ 370 ชน 370 นะ เอามาเทียบสูตรที่หนึ่งนี่ชน 370 ชนสามตัวนะครับ 370 นะครับ ถ้า 370 ก็สิมี ถ้ากระจับคู่กันก็สิได้หกคู่นะครับ 370 ตัวที่ชนนะครับ ชนสูตรที่สองมาเนี่ยนะครับ 9 มาคู่กับ 9 93 97 90 ครับ มีสามคู่นี่ สามคู่นี่นะครับ แล้วบาดนี้สูตรสามตัวนะครับ เฮาไปเบิ่งสูตรสามตัว เด่นล่างสามตัว สูตรนี้ สูตรนี้มีเลขสามตัวนะครับ นี่ครับ 531 531 ตัวนี้ประมวลผลได้เท่าไหร่บวก 8 บวก 8 นะครับ ได้เท่าไหร่บวก 8 บวก 8 นะครับ 5 บวก 8 เป็น 3 5 บวก 3 บวก 8 เป็น 1 นะครับ 1 มาเนี่ย 1 มาหลักหน่วย ตัวนี้ก็มาสามตัวนี่ก็ 2 มาหลักหน่วย 2 มาหลักสิบ 1 มาหลักหน่วย 2 มาหลักสิบนะครับ 1 มา 2 0 มา 5 มา 2 มานะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ นี่นะครับงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ตัวนี้นะ086 086นะ086นะครับ086นะครับ นี่ครับ086บานนี่ ตัวนี้มาชน6นี่ตัวนี้ชน6นะครับตัวนี้ก็ชน0นะ แต่ว่าตัวที่ชนมาเนี่ยมันบ่มี6นะครับ ตัวที่ชนมา370ก็มี0นะครับที่ชน0ตัวเดียว ชน0นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเลขตัวเด่นเนี่ยนะครับ ก็จับมาทั้งหมด5ตัวนี่นะครับ92 93 96 97 90ก็ตัวเด่นก็คือ90 90ตัวนี้ ตัวรองก็จะเป็น97 93นะครับ นะครับเนาะนะครับ จะเป็น90นะครับตัวเด่นนะครับ90นะครับ แล้วก็93แล้วก็97นี่คือตัวเด่นนะ ตัวกลับก็จะเป็น09 39นะครับ79นะครับ ตัวเด่นก็จะเป็น9009ตัวนี้นะ นี่นะครับเนาะมันออกมาเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรอง ตัวนี้เป็นตัวรองตัวนี้ก็จะเป็นตัวเด่น9009นะครับ เนาะสำหรับในเลขตัวนี้ นะถ้าเป็น9009เนี่ยตัวนี้90ตัวนี้นะครับ ก็จะมาตรงกับ หลักหน่วยสูตรคู่คี่ หลักหน่วยสูตรคู่คี่นะครับ สูตรคู่คี่ก็ได้เลขคี่ เลข1มาเลขคี่มา ได้เลขคี่เลขคี่ก็มาเลข1ได้เลขคี่เลขคี่ก็มาเลข3ได้เลขคี่เลขคี่ก็มาเลข1ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาเลข0ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาเลข4ได้เลขคู่เลขคู่ก็มาเลข2งวดนี้ได้เลขคู่นะครับในหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยได้เลขคู่นะถ้าหลักหน่วยได้เลขคู่ก็ต้องเป็นชุดนี้นะครับ90นะครับ90ชุดนี้นะครับเพราะว่าหลักหน่วยเป็นเลขคู่90นะครับงวดนี้ นะครับ เอานะครับเพื่อนๆชอบบอนะครับ90ตัวเดียว ตรงๆ2ตัวล่างนะครับ มาออกมาแล้วนะ2ตัวล่างออกมาแล้ว90นะครับ เดี๋ยวเจ้าจะค่อยมาเบิ่งแต้มนะจะเข้าแต้มหรือไม่ นะครับสำหรับ9009ตัวนี้เนาะ เนี่ยครับตัวที่ถ้าเขาจับคู่กันมันจะได้ หาคู่ทั้งหมดนี่นะครับ สูตรนี้มาทุกงวดนะตัวนี้มาทุกงวดใส่มาหลายงวดแล้วตัวนี้ มาทุกงวด เข้ากับจับไปเลยกันไว้นะ92 93 96 97 90กันไว้นะครับ อันนี้ก็คือชุดคู่เด่นล่างนะครับ นะครับเนาะไปที่90ชุดเดียว นี่ ตัวเดียวเท่านี้ นะครับงวดนี้90นะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับสำหรับตัวเด่นของเราที่จะบุกมานะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับเอา นะครับเพื่อนๆเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดกระเจียวเพียงสำนี ลาเพื่อนๆไปเลยสวัสดีครับ